ขอโทษนะฮะ พอดีคลิปเมื่อกี้มันมึนไปหน่อย ตั้งตอนแรก คลิปแรกอะ EP 4อะ ผมต้องการจะให้มันเป็น 4/1 แต่ผมเขียนผิดเป็น 4/2 แล้วพอไอคลิป เมื่อผมเล่นเบย์เบลด EP 4อะ อีกแล้ว เมื่อผมจำได้ว่า ตอนนั้นแหละ ผมจำได้ว่าผมเขียนขีดสองไปแล้วไง ผมก็เลยเขียนทับหนึ่ง แต่ผมลืม อุ้ย ผมลืมทำเครื่องหมายไอ้นั่นอะ ผมลืมพิมพ์เครื่องหมาย ไม่รู้แหละ นั่นแหละ ทุกคน ผมลืมพิมพ์ ขอโทษด้วยครับทุกคน วันนี้ผมมึนมากจริงๆ พอดีผมดีใจกับเบย์เบลดใหม่ที่มาสามตัวนะฮะ วิซาร์ดแอโร่ เฮลไซ ไลท์ชิล แล้วก็บักฮัม บักฮัมเบะ